สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราสองคนลุงกับป้านะครับ จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ นาขั้นบันไดนะครับ ทุกคน เราลงมาจากอาราโจะนะครับ แล้วก็กด จี พี เอส มานะครับ เข้ามาทางโรงเรียนอินทนนท์วิทยานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปออกที่ไหนนะครับ แต่เหลืออีกแค่ สามกิโลนี้จะถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูครับว่า บรรยากาศบ้านป่าบงเปียงนะครับ นาขั้นบันไดจะเป็นยังไงครับ ช่วง กลางวันนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ไปครับทุกคน
ใช่ตรงนี้แหละ
ทุกคนครับ อันนี้น่าจะใช่นะครับ ป่าบงเปียงนู่นนะเห็นปะนาขั้นบันไดสวยมากเลย ป่าบงเปียงครับ เดี๋ยวเราหาจุด ที่เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับบางน้ำพุที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ
น้ำตก ใส่
น้ำตกหนึ่งเล็กเล็กใส่หนึ่ง
อ๋อ ถ้าพี่จะเอาลูกชิ้นเนื้อพี่สามารถ รวมสามารถ อืมลูกชิ้นเนื้อ
อ๋อ เป็นไม้
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไร
มันเอาหมูสอง
นี่ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบนะครับ แต่ทุกคนดูวิวครับ วิวหลักล้านนะครับ นี่ครับพาทุกคนมาชม บรรยากาศและวิวนะครับ ของนาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงนะครับ ข้าวก็กำลังออกรวงใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับทุกคนดู สวยงามมากครับ ครับ พาทุกคนมาดื่มด่ำความสวยงามของ นาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงนะครับทุกคนสวยงามมากครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ